สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพ่อๆกับซ่องน้องอาเนยพี่น้อง มันนี้ก็มาตลาดพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวตลาดโรงเกลือเด้อพี่น้องเด้อ ของอยู่ของกินก็หลายเนาะ ไปกับข้าวกับปลาหลายแห้งพี่น้อง ไก่ทอดข้าวเหนียวพี่น้องจ้า มะขามเปียกมะขามดองของกับข้าวหลายอย่าง
ก็ทายที่ล่ะ
ป้าผมมีแหนมมี หยังหลายอย่างเลย เอาหูจักกับเพิ่นบ่น่ะ
เออหูจักกัน
អានេះហីអានេះដូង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 គេហៅគេហៅអត់ អានេះអាគេហៅអីគេភ្លេចបាត់
ข้าวหลามข้าวเหนียวอ๋อไม่ใช่
อ๋อ
นึกว่าอ้อยไม่ใช่ ไป
ไปทางไหนนะเฮ้ย
ย่างตรงไปเลี้ยวขวา
โอ้ย โอ้ยพระคือพระบ้านเฮาแต่ใส่เสือ คนก็หลายแห้งกับข้าวกับขายก็หลายพี่น้อง ของอยู่ของกินก็หลายเนาะ เอ้ยไปทางไหนลงทางเลยไว้เนี่ย ยังซื้อของอยู่ ไปทางไหนลงทางเลยเดี๋ยวนี้ ลงทางแล้วไปย่างก่อน
โอ้ยทำอะไรกันเลย
ไปทางไหน แม่นซะบอก อันนี้คืออันสระแก้วพี่น้อง ไปไปเดินน้ำหนาหัวหน้าน้ำหนาหัวหน้าพาเที่ยวนี่
ถ่ายยังไงก็ได้อย่าให้เกี้ย
เอาก็ถ่ายหัวหน้าเนาะ ถ่ายให้ปลาลุงเบิงพี่น้องเบิงเนาะ
โอ้ ทำไม
ไม่ลงคลิปลายมือขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ พ่อแม่เนยกับบ่ค่อยมีเวลาเนาะแบบ ทำการทำงานพี่น้องเลย ป้าซาลาเปาลูกใหญ่แท้ เออสิเอาหนึ่งมันดีกว่า เอายี่สิบบาท เป็นตาแสบพี่น้องจ้ะ หนึ่งมันเป็นตาแสบเนาะ เธอมียี่สิบบ่จ่ายก่อนแน่นี่ เอ้ยไม่มีแล้ว เดี๋ยวมันจกยากซะหรอ โอเคปะ ข้าวจี่ก็มี มีทุกอย่างเลยมะคงมะขามพี่น้อง อ้ามะขามมีแต่หมากใหญ่ๆเนาะ อันนี้ไข่ปิ้งพี่น้อง ข้าวโพดหนึ่ง ไปเถอะไป อืมหมูปิ้งก็เป็นซาเล้งเลยพวก อยู่จะย่างไว้หลายสบายดีเด้อพี่น้อง กล้องดีๆเด้อตากล้องเด้อ แม่เนี่ยมาเที่ยวกับ อย่าให้กล้องสั่น
อืมอืม
นี่แม่น้องเลยได้มันพี่น้อง ไป
เป็นยูทูบเบอร์
จะออกมาเบิ่ง จะออกมาเบิ่งข้างนอกว่ามีหยังพี่น้อง
อาหารแบบอีสานอ่ะ
เออ อย่าให้กล้องสั่นจับตรงๆนิ่งๆเออ หยุด stop ก็หยุดเลย นี่นี่มาให้ให้
stop ตรงไหนเอา
ตากล่อง ทางนี้ก็สิเป็นหม่อง คิวโหลดเนาะพี่น้องเนาะ
ไลฟ์สดเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นหม่องคิวโหลดใช้กับข้าวบางเขาซื้อไม้ไก่เมื่อนั้นน่ะ
พูน
หม่องอ๋อ
เดินไป
ป้าจะเป็นพวกหน่อมงหน่อไม้เออ มักถั่วปีบ่นี่
ทัวร์ประจำผักเหม็ก
เอามักถั่วปีไปตำดีกว่า
ไม้มีเห็ดมีนะจ๊ะ
มักถั่วลาย อันนี้เขาเอิ้นถั่วอะไรจ๊ะ
ไม่ยันนั้น
อันนั้นถั่วปี
เออ
อันนี้กำเท่าไหร่
บาทจ้า
เอาอันนี้กำหนึ่ง ซื้อถั่วปีพี่น้อง มีผักขมงขะเมกนะมาเธอ มีหลายอย่างอาหารบ้านเฮาพี่น้อง <coughs> ได้ยังเธอ
ตัว
หลายแฮง
ตัวดำๆนั่นน่ะ
มีบ่ถ้ามีก็เอามา ป้าแดดร้อนคือกันพี่น้องบรรยากาศก็แดดคือกันปะ พักยังแน่
ผักเม็ดกับผักเขาท่อง
โอ้มากินกับยังนะ
ลาบ
ลาบลาบเนื้อโอ้โธ่
ระวังรถ
พาเธอไปสั่งสั่งกาแฟ
ไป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 
เอาอะไรจ๊ะ
ไอพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเสียใจเด้อยากกินมะขามป้อมก็บ่ได้กิน
คำป้อมมีบ่
มีมีแล้วซื้อจะได้แค่เอากินมาได้
คือบ่ซื้อ อุ้ยเนาะ
กัดโปะ ลำบากยากเย็นอดอดเอาสองปี
อืม มีไข่ข้าวไหมคะ เอาห้าสิบบาท ซื้อไข่ข้าวก่อนพี่น้อง
เอากินแล้วก็ไม่เสียเลย ค่ะ
ป้าบรรยากาศพี่น้อง ได้ไปสั่งในเธอไข่เอาบ่ไข่นี่
ใช่อ่ะ กินโลด เคยซื้อไปแล้วเด้ใช่ไหมฮะ อืมมันมันบ่ดีเลย
เออก็ บ่ดี
อืม
ไข่ลูกได้ไข่ข้าวได้
หันละ มันจะเป็นแล้วไหน
เออ บ่ฮู้ว่าตรงนั้นมีหยังขายน่ะบ่นั่นน่ะ บ่ไปเลาะเบิ่งอาหารบ้านเฮาหลายหลายพี่น้อง หลายแฮงเนาะ นี่บรรยาบรรยากาศข้างนอกบ่อนแม่อาเนยอยู่พี่น้องเอ้ยห้องพักเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้แหล้วพี่น้องมองแม่อาเนยอยู่เนาะ ก็ว่ามาใกล้องค์พระบ่ก็ก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย อืมเลยทางรถไฟมาอีกเนาะไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ฝนตกหากะเซาพี่น้องเอ้ย ฝนตกทุกมื้อยามมื้อแลงเย็นเย็นพี่น้อง ตกแฮงเนาะ อย่าคือหน้าเดือนหกบ้านเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยฝนตกก็ได้ อันนี้แม่น้องอเนยต่อแม่น้องอเนยไปเที่ยวเมื่อวานนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวสระแก้วเมื่อวานนี่เด้อต่อคลิปเมื่อวานนี้เนาะ ก็ไปลงคลิปหลายมื้อหลายวันนะไปลงเบิ่งเนาะ อันนั้นก็สิเป็น ถนนเนาะพี่น้องเนาะถนนน้อยแบบทางซอยบ้านนี่แหละ มะม่วงก็เป็นยามนี้พี่น้องเอ้ยดกดกดู มึงดูมะม่วงหั้นนะ ดกแห้งพี่น้องเอ้ยต้นทางหลังก็เป็นมะม่วงนี่คือเป็นยามนี้เอออันนี้ก็บ่เคยเห็นพี่น้อง ดกแห้งพี่น้องมะม่วงดกดก มะม่วงก็ดกเนาะ บ้านเฮาก็เกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำใหญ่จื้นพอเนยก็แล้วบ่แล้วเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วไวเป็นเพราะว่าเฮ็ดนาบ่หลายพี่น้องเฮ็ดเอาหน่อยเดียวพ่อใหญ่จ้อยก็ได้เนาะ ก็เลยแล้วไวแหน่จักหน่อย แม่เนย แม่เนยคิดฮอดเจ้าเสือน้อยอาเนยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดแฮงเนาะ พู้นแหละแล้วอัน ลอยกระทงหรือว่าปีใหม่จั่งสิเมือพี่น้องเอ้ย เจ้าเสือน้อยก็เป็นตาซังตาซัง อยากเที่ยวเมืออยู่พี่น้องมันบ่ได้เงิน พอแต่ได้ซื้อนมค่ารถเมือก็เบิดแล้วก็เลยบ่เมือเนาะเที่ยวไปเที่ยวมามันก็ ค่าใช้จ่ายมันก็แพงนะพี่น้องเนาะก็รู้อยู่ว่า บ้านเฮาอิหยังก็แพงทุกอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่บ้านเฮาอยู่ไสคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อืมก็ใครในถ้าเฮาเฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะอันนี้ ซื้อมานิดๆหน่อยๆก็มาเฮ็ดกินกันหลายๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าซื้อกินเองก็ถุงละห้าสิบหกสิบบาทพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ไหวดอกถ้าซื้อกินเอง แพงไปเนาะ รถไอติมมาขายบ่ อืม เขามาขายไอติมเนาะ ไอติมมัน บังพี่น้องมันบังมาขายไอติม อยู่ไปจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กับแม่แก้มบุ๋มเนาะ ตอนนี้แม่แก้มบุ๋มก็ยังบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ นี่อาเนยมาก่อน กับซันนี่อยู่คนละบ่อนกันพี่น้องเอ้ย อืมบ่อนไผบ่อนมันเฮ็ดงานคนละบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาล่ะเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยแม่น้องอาเนยบ่ได้ลงคลิปรายวันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามแม่น้องอาเนยหน่อยเด้อพี่น้อง บาย